คลิปนี้อยู่ในเกม Shadow Fight 2 Version 2.41.6 นะครับ ก็ผมก็หาตัวเกมนี้มาตั้งนานนะฮะ ที่มันเล่นออนไลน์ได้นะครับผม แล้วก็ไม่กระตุกไม่อะไรนะ ก็คลิปนี้ก็จะมีเสียงพากย์นะครับผมก็ พอดีอยู่บ้านนะฮะ กลับบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผม แต่ว่าคลิปอื่นๆบางทีก็อาจจะไม่มีเสียงบ้างนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าถ้าตอนแตกไฟล์ไม่มีเสียงนั่นแหละลำบากนะฮะ เราจะเล่นโหมดออนไลน์ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแบบบนๆหน่อยนะครับ เอาอันนี้แล้วกันทุกคน เนี่ย อันนี้ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะฮะ ทีมมันมีกี่คนวะ 6 คน รอแป๊บหนึ่งทุกคน มาละ ทยอยมาละ เอาเข้ามาดิ คนหนึ่งเอง โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ในทีมที่เรารอละ เดี๋ยวเราจะลองไฟท์นะฮะ มาดูว่าเราจะไฟท์ได้ไหม อันเก่าของเราเนี่ยโดนแบนแล้วนะ อันนี้อันใหม่นะ โอเคฮะ เล่นได้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะ อาวุธผมก็หยิบมามั่วๆนะทุกคน ก็ไม่อยากให้มันนานมากครับ เพราะว่าแตกไฟล์ก็ปาไปก็10กว่านาทีละ นี่นะฮะ เล่นได้นะครับ นี่เป็นไง โอ้ยเน้นฝีมือนะครับผม แต่ว่ามีพวกอาวุธพวกชุดอะไรให้มันพร้อมแล้วนะครับ แรงชิบหาย เรียบร้อยเลย เอานะเดี๋ยวไป
ขั้นตอนการแตกไฟล์
แอปที่เราจะใช้แตกไฟล์นะฮะ มี2แอปด้วยกันก็คือ อะไรวะ RS นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ นี่ครับ สามารถไปโหลดได้ที่ Play Store กันเลยนะฮะ โอเค ขั้นตอนแรกนะฮะ เราก็จะไปติดตั้งตัว APK นะฮะ โอเค เข้าแอปมานะฮะ หน้าแรกของมันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ เราวงให้ กดไปเลยนะฮะ จากนั้นนะฮะ ก็ให้ทุกคนนะฮะ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ นี่ฮะ ที่เราโหลดมา มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ให้ทุกคนนะกดเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นให้หาไฟล์เกมนะครับ นี่ผมเจอไฟล์เกมของเราแล้ว นี่นะครับ ให้ทุกคนนะฮะ กดครั้งเดียวนะฮะ เกมก็จะขึ้น 2 ไฟล์เกมมา ให้ทุกคนนะฮะ กดครั้งเดียวตรงนี้นะครับ โอเค กดไปเลยนะ จากนั้นรอนะครับ ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ ติดตั้งนะฮะ กดไปเลยนะครับ โอเค ให้กดคำว่าเฉพาะครั้งนี้ รอนะครับ แล้วให้ไปที่คำว่าติดตั้ง แล้วรอ เราโหลดจนเสร็จนะฮะ ให้มันติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อย โอเค ให้ทุกคนนะกดเสร็จไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ กดเสร็จไปก่อนนะ จากนั้นนะฮะ ก็ให้ทุกคนนะฮะ ไปปิดเน็ตนะฮะ โอเค ปิดเน็ตเลยนะครับ ต่อไปให้ทุกคนเข้าเกมไปเลยนะฮะ ที่เราโหลดมา ย้ำนะฮะ ปิดเน็ตให้เรียบร้อยนะฮะ ก่อนเข้านะครับ โอเค จากนั้นก็ กดตามเลยนะ กดตามเกมไปเลยนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ไปติ๊กตรงคำว่า I agree นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า continue กดเข้าไป จากนั้นรอนะครับ นี่ฮะ ตัวเกมเราต้องเป็นแบบนี้นะฮะ เลเวล 1 นะครับ สายฟ้าตัน เงิน 0 แล้วก็เหรียญ ม่วง เฮ้ย ส้ม ส้ม นะครับ 9 นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ จากนั้นให้กดออก โอเคนะฮะ ให้กลับไปที่ แอป IADB นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ไปที่คำว่าจับคู่นะฮะ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นนะฮะ นี่ฮะ ตัวเลือกการพัฒนาแอปอะไรเนี่ย เดี๋ยววงให้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะสอนนะฮะว่ามันเปิดยังไงนะฮะ สำหรับ ทางเลือก ผู้พัฒนา ผิดนิดนึงนะครับ ขอโทษนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดนะฮะ แล้วออกเลยนะ นี่คือเราไม่มีแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ เข้าไปที่ตั้งค่าของมือถือท่านนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ Samsung อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะ ของ Samsung ก็จะอยู่ตรงท้ายๆเลยนะครับ ให้กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ไปที่นี่นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์ อันที่3 จากนั้นหาคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดย้ำๆนะฮะ เนี่ยกดย้ำๆไปเลยนะฮะ โอเค นะฮะ มันเมื่ออัดคลิปอยู่มันก็จะดับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ขึ้นแบบนี้นะฮะ ได้แล้วฮะ เปิดใช้งานเนี่ย โหมดผู้พัฒนาเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามีเนี่ยอยู่ในเครื่องกันแล้วนะฮะ ก็ให้กลับไปที่แอปเดิมนะครับ เดี๋ยวจะดำเนินขั้นตอนต่อเลย กดเข้าไปนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง Wi-Fi นะครับ อะไรสักอย่างอะไรทุกคน ให้กดเข้าไปนะฮะ ไม่ใช่ติ๊กอย่างเดียวนะฮะ กดเข้าไปเลยแบบนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเปิด Wi-Fi นะครับ ถ้าเราไม่เปิด Wi-Fi มันก็จะเปิดไม่ได้นะ นี่ฮะ เปิดให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอเราเปิด Wi-Fi แล้วนะฮะ มันก็จะเปิดได้นะครับ จากนั้นให้กดตรงนี้นะครับผม ไอ้อะไรนี่ นี่นะฮะ เราจะได้ password มานะฮะ แล้วของเรามันก็จะขึ้นข้างบนด้วย แล้วก็เปิดรหัสจับคู่ นี่นะฮะ แล้วก็กรอกตามให้มันตรงเลยนะ ให้มันตรงทุกตัวเลยนะฮะ แล้วก็กดส่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ มันก็จะเชื่อมให้เราแบบนี้นะฮะ ให้เรากลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ มาติ๊กตรงนี้นะ กดติ๊กไปเลย ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผม ให้รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ทำไม่ได้แล้วให้เช็คนะฮะ ขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ทุกคนนะเข้าไปที่แอปเดิมนะฮะ ก็คือ RS File นั่นเองนะฮะ เพื่อเราจะแตกไฟล์กันต่อนะครับ พอเข้ามาแล้วนะฮะ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมแบบนี้เลยนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะมากดค้างตรงนี้นะฮะ user XML กดค้าง ก็ไปที่คำว่าคัดลอกนะครับ ตรงนี้ พอเรากดเสร็จแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววงให้นะครับ ซ้ายบนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ อันที่2นะฮะ หลังจากคำว่าหน้าแรก เมื่อกดมาแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็หาสังเกตคำว่า Android นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ โอเค ให้ทุกคนนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนนะฮะกดไปที่คำว่า Data นะครับ เนี่ยไฟล์ Data ครับ ตรงนี้นะฮะ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะหาไฟล์เกม Shadow Fight นะฮะ มันก็จะเป็นโลโก้ Shadow Fight แหละทุกคน ตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะ คืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะฮะ กดเข้าไปครั้งเดียวเลยนะ ไปคำว่าไฟล์นะครับ คือตรงนี้นะฮะ มุมขวา ไม่ใช่มุมหรอกครับ ฝั่งขวา กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะฮะ user data นะครับ ฝั่งขวาสุดเลยนะฮะ ให้กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะฮะ กดวางเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดวางไปเลยนะ โอเค ไปคำว่าเขียนทับนะครับ เขียนทับไปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราวางเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ในไฟล์นี้นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะไปปิดเน็ต หรือปิด Wi-Fi แหละ โอเคนะฮะ พอเราปิดเน็ตหรือปิด Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ไปเข้าที่เกมเลยนะฮะ โอเค กดเข้าเกมไปเลยนะครับ จากนั้นให้ทุกคนรอนะฮะ นี่นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนะฮะ กดข้ามไปเลยนะครับ นี่ครับ ให้เช็คคำว่า user ID นะฮะ ต้องขึ้นคำว่า mod app นะฮะ หรือว่า mod apk นะครับ เนี่ยเข้าเกมมาต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ต้องขึ้นคำว่า error นะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า support แล้วก็ reload ให้เรานะครับ นี่ฮะ ต้องขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเค จากนั้นให้ปัดทิ้งไปเลยนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ กลับมาที่คำว่า แอป อะไรวะ IEDB นะฮะ นี่ครับ กลับมาที่เดิม แล้วก็ให้ทุกคนนะฮะ ไปเปิด Wi-Fi นะครับ พอเราเปิดแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ เข้าไปที่คำว่าจับคู่นะครับ เข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค กดเข้าไป รอบนี้เราไม่ต้องเข้าไปใส่รหัสอีกนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ไปติ๊กได้เลยที่การแก้ไขข้อบกพร่อง Wi-Fi นะฮะ นี่ครับ ติ๊กไปเลยนะ จากนั้นให้กดกลับนะครับ โอเค กดกลับเลยนะฮะ แล้วก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะฮะ ติ๊กได้เลยนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะฮะ นี่ครับ ขึ้นเขียวๆก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้กลับนะครับ แล้วก็ไปลบคำว่านี่ครับ ตรงนี้นะฮะ ลบเลยนะครับ นี่นะ ให้กดค้างนะครับ แล้วกดคำว่าลบนะครับ นะครับ รูปถังขยะนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ กดตกลงนะครับ ตอนนี้เราลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ มาตรงนี้นะครับ กดค้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ หรือว่า rename นั่นเอง โอเค กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วให้ลบตามผมนะฮะ นี่นะครับ ลบให้เหลือแค่นี้นะครับ นี่นะฮะ เราค้างไว้ให้ดูนะครับ โอเค กดตกลงไปเลยนะครับ จากนั้นให้เปิด Wi-Fi เราเปิดแล้วนี่หว่า ให้ทุกคนนะฮะ เข้าไปที่ Play Store นะครับ นี่นะฮะ ต้องวงไหมเนี่ย โอเค ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะฮะ มาอัปเดต Shadow Fight นะครับ กดอัปเดตไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะกดเล่นไปเลยนะครับ นี่นะฮะ กดเข้าเกมเลยทุกคน เอาง่ายๆ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนนะฮะรอนะครับ รอให้เกมก็รอนะครับ แป๊บเดียวเองนะฮะ เราต้องมีการโหลดอีกประมาณ 500 กว่า MB นะครับ การโหลดภายในเกมนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วนะฮะ ให้ทุกคนรอแป๊บเดียวนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน ใจเย็นๆหน่อย ได้เล่นแน่นอน นี่ฮะ มาแล้วนะฮะ Google Play Game เรา นี่นะครับ ประมาณ 556.47 เมกนะฮะ ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นให้ทุกคนรอนะฮะ ถ้า Wi-Fi แรงก็ไม่นานนะครับผม จะใช้เน็ตนานหน่อยนะฮะ รอให้มันโหลดทั้งหมด 39 อัน ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เราก็โหลดเสร็จทั้งหมด 39 อันแล้วใช่ไหมทุกคน โอเค ให้ทุกคนรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะมีให้เราโหลดอีกนะฮะ โอเคนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ มาแล้วนะ แต่ว่า 14 เมกเองอะ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ พอเราโหลดเสร็จนะฮะ มันก็จะเข้าเกมให้เรานะฮะ นี่นะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ